สำหรับใครที่เป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้อยู่ในโคมเดิมของคุณนะครับ ถ้าอยากได้การเพิ่มความสว่างแบบถูกต้องถูกกฎหมาย เดี๋ยวผมจะพามาอัปเกรดจากโคมฮาโลเจนนี้ไปช่วยเปลี่ยนระบบโปรเจคเตอร์ Bi-แอล อี ดี กัน แล้วมาดูกันคันนี้จะใส่ตัวไหนดีอย่างไรไปชมครับ นี่คือแสงของหลอดฮาโลเจนนะครับให้ดูก่อนแสงของฮาโลเจนมันทำหน้าที่ได้แค่เพียงกระจายแสงตาม reflect เดิม ไม่ว่าคุณจะใส่หลอด แอล อี ดี ดีแค่ไหนก็สะท้อนแสงได้แค่นี้ครับ แค่เพิ่มความเข้มจากหลอด แอล อี ดี แต่ถ้าหากต้องการที่ไกลกว่านั้น กว้างกว่านั้น ต้องเป็นชุดเก็บระบบโปรเจคเตอร์ Bi-แอล อี ดี เท่านั้น เดี๋ยวมาดูครับว่าเปรียบเทียบระหว่างแสงเดิมที่เป็นหลอดฮาโลเจนกับชุดเก็บระบบโปรเจคเตอร์รีวิวแสงความแตกต่างต่างกันยังไงมาชมเลย เริ่มจากขั้นตอนแรกครับ เราต้องทำการรื้อโคมไฟหน้าออกมาก่อน เพื่ออะไร เราต้องนำโคมนะครับเข้าตู้อบโคม นะฮะเพราะในการติดตั้งโปรเจคเตอร์ต้องใช้ตู้อบโคมมาตรฐาน เริ่มเลยก่อนเลยครับ step นี้ ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญทำเท่านั้นนะครับ เพราะหูโคมหรือหูกันชนอาจแตกได้ครับ เราได้แล้วครับหนึ่งข้างรื้ออีกข้างกันเลยมาเริ่มครับ ข้างต่อไป ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความชำนาญหน่อยนะครับ เพราะว่าใครรื้อไม่เป็นหรือรื้อผิดพลาดทำให้สามารถให้เสื้อโคมแตกหักได้ครับ รื้อออกมาสองโคมเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปเข้าตู้อบโคมเลยก่อนเข้าตู้อบนะครับ โคมแต่รุ่นจะมีน็อตแบบนี้ เราต้องถอดน็อตออกให้หมดก่อน เพื่อในการแกะโคมจะได้แกะออกได้เลยครับ หลังจากที่เราขันน็อตออกแล้วนะนำเข้าตู้อบกันเลย ตู้อบมีไว้เพื่ออะไรผมอธิบายก่อนครับ ตู้อบนี้นะจะทำให้กาวเนี่ยนิ่มนะครับแล้วทำให้เราสามารถแกะโคมออกมาได้ง่าย ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ safe ที่สุดนะครับเป็นหนึ่งเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่สามารถรับงานข้างนอกได้นะเพราะเราใช้ตู้อบโคมที่เป็นแบบมาตรฐาน ซึ่งวิธีนี้เสื้อโคมจะไม่ช้ำและที่สำคัญนะครับการวางกาวไม่ให้ปัญหาน้ำเข้าโคมจะดีที่สุดถ้าเราใช้ตู้อบโคมแบบนี้ และนี่คือการเก็บไฟหน้าแบบถูกต้องถูกกฎหมายตามฉบับศูนย์บริการ Ohm XenonRA Garage ครับนี่นะครับเป็นการเก็บระบบโปรเจคเตอร์ด้วย Osram ชุดนี้โปรโมชั่นเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท ได้แบรนด์แท้ของเยอรมันจากค่าย Osram ซึ่งเราเป็น dealer รายใหญ่นะฮะบอกก่อนนี่แหละครับการเก็บไฟหน้าถูกต้องสำหรับใครที่มีปัญหาไฟหน้าไม่สว่างต้องการเพิ่มความสว่างไม่ว่าคุณจะเป็นหลอดฮาโลเจนมาเป็นโปรเจคเตอร์มาหรือเป็นแบบไหนมานะครับเราสามารถเกิดได้ด้วยชุดอัปเกรดระบบโปรเจคเตอร์ Bi-แอล อี ดี จากค่าย Osram ซึ่งใครอยากได้ต้นตำรับของแท้ต้องที่ศูนย์บริการ Ohm XenonRA Garage เท่านั้นฮะดูความสว่างที่แผ่นป้ายตั้งไฟมาเนี่ย เดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมทำรูปแยกให้ดูนะฮะว่าของเดิมที่เป็นหลอดฮาโลเจนกับแบบนี้ต่างกันยังไงเห็นนะครับโปรเจคเตอร์จะมีระยะโฟกัสแสงแนวยาวที่เยอะกว่าและที่สำคัญไม่ต้องห่วงนะครับว่าแสงขาวอย่างเดียว Osram มีระบบสอง shift มีแสงเหลืองด้วยนะครับเป็นโฟกัสแสงเหลืองตรงนี้และแสงขาวเพื่อที่ช้อนแสงลงนะครับลึกสุดซึ่งส่องได้ระยะไกล top สุดที่หกร้อยเมตรรวมไฟสูงเพราะตัวนี้เป็นระบบ Bi แอล อี ดี มีสูงและต่ำในตัวนะฮะที่สำคัญแสงเข้มโฟกัสชัดฝนตกถนนดำเห็นทุกสภาพพื้นผิวของท้องถนนขับขี่ปลอดภัยชัดเจนแน่นอนและซึ่งสำหรับใครที่สนใจอัปเกรดไฟหน้าหรือปรึกษาปัญหาไฟหน้าไม่สว่างโคมเหลืองน้ำเข้าโคมแก้ไฟติดติดดับหรือแม้กระทั่งการติดตั้งฟิล์มกรองแสงสุขภาพนะครับศูนย์บริการเราครบจบครบวงจรนะที่เดียวที่นี่นะครับศูนย์บริการ Ohm XenonRA Garage พบเจอกับเราได้นะที่นี่ลำลูกกาซอยยี่สิบก่อนโรงพยาบาลสินแพทย์ครับผม